รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การเดินทางของเราวันนี้เต็มอิ่มไปด้วยบรรยากาศของความเป็นจังหวัดชุมพร ประตูสู่ภาคใต้ของไทยที่มีประวัติศาสตร์ และเต็มไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจตลอดเส้นทางเลยครับ
ใช่ค่ะ ได้สัมผัสบรรยากาศจังหวัดชุมพรกันไปแล้วนะคะ จังหวัดชุมพรเนี่ยเป็นจังหวัดที่น่าเที่ยวมากๆค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลามามอบความสุขและกิจกรรมสุดสร้างสรรค์ให้กับน้องๆกันแล้วค่ะ อุ้ย
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนบ้านหาดในจังหวัดชุมพรครับ
ซึ่งผู้สนับสนุนใจดีของเรามาโดยตลอดนะคะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์จากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน บริษัทที่ส่งเสริมการทำความดีเพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมไทยค่ะ พบกับเด็กดีเพื่อชาติตัวอย่างเด็กดีที่ชื่นชอบการทดลองวิทยาศาสตร์ และการมีจิตสาธารณะช่วยเหลืองานผู้อื่น พร้อมสร้างคุณค่าให้กับวัตถุดิบท้องถิ่น ด้วยการนำกล้วยเล็บมือนางมาแปรรูปเพิ่มมูลค่า และเข้าอบรมความรู้เรื่องการคัดแยกขยะ เพื่อนำความรู้ที่ได้ไปจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ ต่อด้วยการเล่นเกมสนุกๆที่ให้ความรู้เรื่องสุภาษิตสอนใจ ในเติมคำปริศนาเด็กดี และมาทำอาหารอร่อยๆจากผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์ให้กับน้องๆได้รับประทานกันค่ะ ช่วงเด็กดีเพื่อชาติ อันนี้คือการทดลองอะไรคะ
การสบแป้งในใบพืชค่ะ
โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวให้น้องอ้อนสรุปผลการทดลองให้ฟังหน่อยค่ะ
ใบพืชที่สกัดคลอโรฟิลล์แล้ว เมื่อนำไปทดสอบกับสารละลายไอโอดีน จะเปลี่ยนสีจากสีน้ำตาลเหลืองเป็นสีน้ำเงินดำ เช่นเดียวกับน้ำแป้งสุกจึงสรุปได้ว่าพืชสร้างอาหารและสะสมอาหารประเภทแป้งค่ะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยเราจะเอาผลการทดลองไปใช้ประโยชน์ได้ยังไงบ้างคะ
ถ้าสำหรับผู้ป่วยที่ขาดสารอาหารประเภทแป้งค่ะ แล้วใบพืชที่เราทดสอบมันสามารถกินได้ แล้วก็สามารถเอาใบพืชชนิดนั้นไปให้กับผู้ป่วยที่ขาดสารอาหารประเภทแป้งได้ค่ะ
โอ้โห น้องอ้อเนี่ยเป็นเด็กวิทย์ตัวยงเลยนะครับ แล้วทำไมน้องอ้อเนี่ยถึงชอบการทดลองวิทยาศาสตร์นี้ล่ะครับ
เพราะว่าการทดลองวิทยาศาสตร์เราสามารถหาคำตอบที่แม่นยำและก็แท้จริงได้ค่ะ
ดีจังเลยค่ะ พี่อ๋อมเนี่ยก็ชอบเรียนวิทยาศาสตร์มากๆเลยนะคะ งั้นเราไปนั่งคุยกันยาวๆดีไหมคะ
ดีค่ะ
โอเคค่ะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆของน้องอ้อนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็ได้ทำการทดลองวิทยาศาสตร์กับน้องอ้อนกันไปแล้วนะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ของเราอย่างเป็นทางการค่ะ ก่อนอื่น ให้น้องอ้อนแนะนำตัวให้คุณผู้ชมรู้จักหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนลินรัตน์เพชรเวช อยู่ชั้นป หก อายุ สิบเอ็ด ปี ชื่อเล่นชื่ออ้อนค่ะ
เมื่อกี้พี่อุ้ยเห็นน้องอ้อเนี่ยทดลองวิทยาศาสตร์ บอกเลยครับว่าไม่ธรรมดาจริงๆ และพี่อุ้ยได้ข่าวมาว่าน้องอ้อเนี่ยไปแข่งขันกิจกรรมทางด้านวิทยาศาสตร์มาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
หนูเคยผ่านการแข่งขันอัจฉริยภาพวิทยาศาสตร์ค่ะ ที่งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ได้รางวัลเหรียญทองหนึ่งเหรียญ และก็เหรียญทองแดงสองเหรียญค่ะ
เก่งมากๆเลยนะครับ
เก่งมากนะคะจริงๆเมื่อกี้เนี่ยตอนที่ทดลองวิทยาศาสตร์ก็เห็นแล้วแหละว่าน้องอ้อนเก่ง
อืม
แต่ว่าพอได้รางวัลการันตีมาแล้วก็เลยรู้สึกเลยว่าน้องอ้อนเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ตัวยงเลยนะคะ แล้วนอกจากวิชาวิทยาศาสตร์น้องอ้อนชอบเรียนวิชาอะไรอีกคะ
หนูชอบเรียนวิชาศิลปะค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าหนูชอบออกแบบชอบวาดรูปแล้วก็จะได้มีจินตนาการเป็นของตัวเองค่ะ
เรามาพูดถึงเรื่องจิตอาสากันบ้างดีกว่า น้องอ้อนทำกิจกรรมจิตอาสาอะไรบ้างครับ
ถ้าถ้ามีโอกาสได้ช่วยเหลือผู้อื่นหนูก็จะเข้าไปช่วยเหลือค่ะ เช่น สอนเพื่อนทำการบ้าน ช่วยเพื่อนทำเวร จัดของในห้องให้เรียบร้อยค่ะ
แล้วอยู่ที่บ้านล่ะคะน้องอ้อนเป็นเด็กดียังไงบ้างช่วยงานที่บ้านอะไรบ้างคะ
หนูช่วยทำงานบ้านค่ะ เช่น กวาดขยะ ซักผ้าตากผ้า เช็ดโต๊ะ แล้วก็ช่วยแม่ทำกับข้าวค่ะ แล้วก็อื่นๆอีกค่ะ
แล้วโตขึ้นเนี่ยน้องอ้อนมีอาชีพที่ใฝ่ฝันไหมครับ
หนูอยากเป็นหมอค่ะ
เพราะอะไรอะครับ
เพราะว่าอยากจะช่วยเหลือผู้อื่น รักษาผู้อื่น แล้วก็ช่วยเหลือสังคมค่ะ
พี่อ๋อมและพี่อุ้ยนะคะ เอาใจช่วยค่ะ ให้น้องอ้อนนะคะ ได้เป็นคุณหมออย่างที่ฝันไว้ค่ะ แล้วก็เชื่อว่าน้องอ้อนต้องทำได้อย่างแน่นอนค่ะ มาพูดถึงเรื่องของความดีความซื่อสัตย์กันบ้างนะคะ น้องอ้อนคิดว่าความซื่อสัตย์คืออะไร
ความซื่อสัตย์คือการที่เราไม่โกหก ไม่โกง ไม่เห็นแก่ตัวกับผู้อื่นค่ะ
ถ้าเราเป็นคนดีมีความซื่อสัตย์จะดีต่อตัวเราอย่างไรบ้างครับ
ไปไหนก็จะมีแต่คนรัก คนเอ็นดู เป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือ มีคนไว้วางใจค่ะ
แล้วน้องอ้อนคิดว่าถ้าทุกคนในประเทศของเราค่ะ เป็นคนดีและมีความซื่อสัตย์ประเทศของเราจะเป็นยังไงคะ
ประเทศชาติจะสงบ จะเจริญ และไม่มีปัญหาต่างๆค่ะ
น้องอ้อนอยากฝากอะไรถึงคนที่ไม่ดีไม่มีความซื่อสัตย์บ้างครับ
อยากให้เขาปรับปรุงตัวเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ จะได้อยู่ร่วมกับคนในสังคมได้อย่างสงบสุขค่ะ
และนี่นะคะคือยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ของเราค่ะ ต้องขอขอบคุณน้องอ้อนนะคะ ที่มาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กไทยทุกคนค่ะ
และขอมอบผ้าคลุมยอดมนุษย์ตัวจิ๋วและประกาศนียบัตรให้ไปเลยครับ
ขอเชิญชวนโรงเรียนที่เข้าร่วมรายการสหพัฒน์ให้น้องปี แปด ยี่สิบหก โรงเรียน ร่วมสนุกประกวดร้องเพลง และแสดงความคิดสร้างสรรค์ผ่านบทเพลงความซื่อสัตย์เพื่อชิงรางวัล โรงเรียนไหนทำการแสดงโชว์ได้ยอดเยี่ยม และได้คะแนนจากคณะกรรมการมากที่สุด ห้า โรงเรียน จะได้รับรางวัลจากทางโครงการซื่อสัตย์เพื่อชาติ ติดตามลุ้นโรงเรียนที่จะได้รับรางวัลกันในเพจ Facebook ซื่อสัตย์เพื่อชาติ หลังออกอากาศทั้ง ยี่สิบหก โรงเรียนกันนะคะ
ความซื่อสัตย์ความซื่อสัตย์สวัสดีค่ะนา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 ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดทมไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน นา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 ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดทมไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมงานเอ่ย คนไทยมาซื่อสัตย์กันนะคะ ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี โรงเรียนบ้านหาดใน ขอบคุณค่ะ
หากดีแต่พูดไม่ลงมือทำความคิดก็ไม่อาจเป็นจริงได้ เมื่อไม่ลองปฏิบัติก็ไม่รู้ว่าที่คิดนั้นทำง่ายหรือยาก งานบางอย่างอาจพูดง่ายแต่ทำยาก
คำขวัญของโรงเรียนบ้านหาดในนะคะ คุณธรรมนำความรู้อยู่อย่างพอเพียงเคียงคู่พัฒนาค่ะ แนวทางของโรงเรียนบ้านหาดในนะคะ ที่ปลูกจิตสำนึกนักเรียน ที่ให้นักเรียนทำความดี และมีความซื่อสัตย์นะคะ อย่างแรกสุดนะคะ การเข้าแถวหน้าเสาธง เรามีความยกย่องเชิดชูเกียรติ เวลานักเรียนเนี่ยเก็บของได้หรือทำเงินหล่นอะไร แล้วก็เรามาประกาศเกียรติคุณหน้าเสาธงค่ะ น้องชะอ้อนนักเรียนโรงเรียนบ้านหาดในเป็นเด็กดีตรงที่ว่ามีความซื่อสัตย์สุจริต มีความเมตตา และเป็นเด็กที่มีความรู้ในการเรียนการจัดการเรียนการสอน เป็นเด็กที่มีจิตอาสาและช่วยเหลือโรงเรียน เป็นเด็กที่มีความซื่อสัตย์สุจริต เป็นเด็กที่ดี เป็นเด็กที่สุภาพ เป็นเด็กที่เรียบร้อยค่ะ
ช่วงเด็กดีรักชุมชน
ได้เวลามาร่วมทำกิจกรรมดีๆเพื่อชุมชนของน้องกันแล้วครับคุณส้มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
วันนี้เราทำกิจกรรมอะไรกันครับ
วันนี้เรามาทำกล้วยเล็บมือนางทอดกันค่ะ สาเหตุที่เราจะมาทำกล้วยเล็บมือนางทอดกันเพราะว่ากล้วยเล็บมือนางนะคะเป็นของดีของจังหวัดชุมพรแล้วก็เป็นวัตถุดิบที่มีจำนวนมากในท้องถิ่นนะคะคุณครูก็เลยให้น้องๆเนี่ยเขาได้นำเสนอท้องถิ่นเพิ่มทักษะให้กับน้องๆและก็เพื่อให้น้องๆเนี่ยสามารถได้นำไปต่อยอดในอนาคตได้ค่ะ
เป็นการส่งเสริมให้ชุมชนของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นอีกด้วยครับ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะตื่นตาตื่นใจมากๆค่ะที่จะได้มาทำกล้วยเล็บมือนางทอดนะคะก่อนที่เราจะไปลงมือทำนะคะเรามาถามน้องๆถึงส่วนผสมแล้วก็วัตถุดิบรวมถึงวิธีการทำกันก่อนเลยค่ะ
วัตถุดิบนะคะ หนึ่ง กล้วยเล็บมือนาง เลือกแบบที่สุกห่าม สอง แป้งทอดกรอบ สาม เกลือ สี่ งา ห้า ใบเตย หก มะพร้าวขูด เจ็ด น้ำเย็น ต่อไปเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำกล้วยทอดกันเลยนะคะ
ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เตรียมชามผสม ใส่แป้ง ใส่เกลือ ใส่น้ำเย็นลงไปค่ะ คนให้เข้ากันและใส่มะพร้าวขูด ใส่งา คนให้เข้ากันอีกรอบ แล้วก็พักไว้ค่ะ
ขั้นตอนที่สองนะคะ ปอกกล้วยเล็บมือนางเตรียมไว้จากนั้นตั้งกระทะ แล้วนำใบเตยลงไปทอดค่ะ
ขั้นตอนที่สามนะคะ หยดแป้งลงไปใส่ในกระทะ ถ้าแป้งลอยขึ้นมาแล้ว แสดงว่าน้ำมันร้อนแล้ว แล้วค่อยใส่กล้วยลงไปในกระทะ
ขั้นตอนที่สี่ เมื่อกล้วยมีสีเหลืองแล้วให้พลิกกลับอีกด้าน เมื่อกล้วยมีสีเหลืองทั่วทั้งลูกแล้วให้ยกเตรียมใส่จานค่ะ
เราก็ได้รู้วัตถุดิบนะคะแล้วก็ส่วนผสมกันไปแล้วค่ะรวมถึงวิธีการทำนะคะเราไปลงมือทำกล้วยเล็บมือนางทอดกันเลยค่ะ
น้องๆได้ประโยชน์อะไรจากการทำกิจกรรมในวันนี้บ้างครับ
เพื่อเป็นการต่อยอดส่งเสริมอาชีพในอนาคตค่ะ
เป็นการถนอมอาหารและเพิ่มมูลค่าให้กับกล้วยเล็บมือนางของเราและยังสร้างทักษะอาชีพให้เราในอนาคตด้วยครับ
เยี่ยมเลย
นอกจากน้องๆจะได้เรียนรู้วิธีการทำกล้วยเล็บมือนางทอดแล้วยังได้ช่วยส่งเสริมการแปรรูปวัตถุดิบท้องถิ่นให้มีมูลค่าเพิ่มอีกด้วยนะคะต้องขอขอบคุณคุณครูส้มและน้องๆทุกคนที่มาร่วมกันถ่ายทอดความรู้ดีๆในครั้งนี้ด้วยค่ะเห็นน้องๆมีความตั้งใจเรียนรู้กิจกรรมยังมีความสุขแบบนี้ทางรายการขอมอบผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์ให้กับเด็กดีประจำโรงเรียนบ้านหาดในจังหวัดชุมพรเพื่อเป็นรางวัลแห่งการทำความดีและความซื่อสัตย์ไปเลยค่ะ ช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์ มารักโลกด้วยการลดปริมาณขยะและจัดการขยะเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีกับช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์กันค่ะว่าแล้วเราไปชมบรรยากาศการเรียนรู้สนุกๆกันเลยค่ะ
วันนี้นะครับเรามาเรียนรู้มาทำความเข้าใจกับขยะกัน สีเขียวนี่ขยะอะไร หรือขยะที่ย่อยสลายได้ สีเหลืองนี่ขยะอะไรลูก เอากลับมาเปลี่ยนแปลงให้เป็นตัวอื่นก็ได้ แล้วขยะทั้งสีน้ำเงิน ขยะทั่วไปคือขยะที่ย่อยสลายยาก ขยะที่สี่สุดท้าย ขยะพวกนี้ต้องได้รับการแยกคัดแล้วก็ทำลายอย่างเป็นระบบ ทั้งหมดแถวตรง โอ้โห กติกามีอยู่ว่ากระดาษตรงเนี้ยไอ้ก้อนกลมๆเนี้ยเราจะยื่นส่งให้แล้วให้คุณส่งต่อไปเรื่อยๆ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 แต่ถ้าเพลงหยุดเมื่อไหร่ก้อนกลมๆนี้อยู่ที่มือใคร คนนั้นจะต้องเป็นคนแกะออกมาเปิดออกมาว่าในนี้มีขยะประเภทใด เริ่มเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบส่งสิเต้นไปด้วย
เต้นไปด้วยอย่าไม่ต้องรีบร้อน เออเอาเจอ ได้อะไรจ๊ะ
กระป๋องน้ำอัดลมค่ะ
เป็นขยะ อะไรต้องใช้อาไหน
รีไซเคิลค่ะ
รีไซเคิลใช่ไหมปาล์มบอกว่าเป็นขยะรีไซเคิลใช่ไม่ใช่ โอ้โห สุดยอดนะถือเลยว่า กล่องนมเป็น
ขยะรีไซเคิล
ถูกไม่ถูก ปรบมือให้เพื่อนโอ้ ได้อะไรลูก
กระป๋องสเปรย์ครับ
ขยะอะไรนะ
อันตรายครับ
ขยะอันตรายกลับมาใช้ใหม่รีไซเคิลได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ใส่ถังขยะที่สีอะไร
สีแดงครับ
สีแดงเพื่อที่จะเอาไปทำลายให้ถูกต้องตามหลักการนะ อ้าวใช่ไม่ใช่ โอ้ชัดเจนมากปรบมือให้เพื่อนด้วยนะ อ้าวหนูอะไรนะ
ยางรถยนต์ค่ะ
ยางรถยนต์ ยางรถยนต์เป็นขยะ
รีไซเคิลค่ะ
ใช่ไม่ใช่ ปรบมือเพื่อนนะครับสุดยอดนะ อันนี้เป็นอะไรลูก กล่องขนมเรามีแนวคิด นำมาประดิษฐ์ให้ทำนี้ทำได้ไหม
ทำได้ครับ
เรามาร่วมกันผลิตของเหลือใช้ให้เป็นของที่ใช้ให้เกิดประโยชน์ได้พร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
เรามาสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์จากขยะเหลือทิ้งกันค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีกล่องขนมเหลือทิ้ง กระดาษเหลือทิ้ง กาว กรรไกร ปากกาเมจิก อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ วิธีการทำ ตัดกล่องขนมเหลือทิ้งที่ต้องการใช้งาน ตกแต่งตามจินตนาการ แปลงร่างขยะเหลือทิ้งให้กลับมาใช้ประโยชน์ต่อไปได้ แค่นี้น้องๆก็จะได้ที่ใส่เครื่องเขียนจากกล่องขนมเหลือทิ้ง สุดสร้างสรรค์ไว้ใช้งานแล้วค่ะ สนุกสนานเกี่ยวกับการอบรมความรู้เรื่องการจัดการขยะกันไปแล้วนะคะ มาถามท่านรองทิติบ้างค่ะ ว่าจากกิจกรรมในวันนี้น้องๆได้อะไรกลับไปบ้างค่ะ
ผมเชื่อว่าวันนี้นะครับน้องๆที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมเหล่านี้นั้นเกิดความความสุขอันดับแรกเลยนะครับความสุขสนุกสนานและที่สำคัญได้ได้เรียนรู้ถึงขยะในโลกใบนี้ว่าทั้งสี่ประเภทเนี่ยเราจะมีการบริหารจัดการนะครับการแยกโดยการใช้หลัก สาม อาร์ เนี่ยอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็เชื่อว่าด้วยการเรียนรู้และได้เข้าใจถึงถึงการ เป็นพิษภัยของขยะบางประเภทนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์ของขยะบางประเภทสามารถนำกลับมาใช้ได้อีกแล้วก็รวมไปถึงว่าสร้างมูลค่าให้กับ ครอบครัวของคนที่ที่อยู่ในชุมชนได้ด้วยเนี่ย
วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านรองทิติมากๆเลยนะครับที่มามอบความรู้ดีๆและความสนุกแก่น้องๆด้วยครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ หลังอบรมความรู้จากช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์บริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนอยากเห็นเด็กๆและคนในชุมชนเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทิ้งขยะให้ถูกที่และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพื่อคัดแยกขยะและช่วยลดปริมาณขยะให้โลกของเราจึงขอมอบถังขยะและตาชั่งให้กับทางโรงเรียนไปเลยค่ะ ช่วงเติมคำปริศนาเด็กดี
ได้เวลาเรียนรู้คำสุภาษิตไทยผ่านกิจกรรมสนุกๆที่สอดแทรกเรื่องคุณธรรมและความซื่อสัตย์กันแล้วครับ
กับเกมเติมคำปริศนาเด็กดีค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะไปฟังกติกากันเลยค่ะ แบ่งเด็กๆออกเป็นสองทีมทีมละห้าคนซึ่งมีบอร์ดคำถามเป็นภาพคำใบ้สุภาษิตให้ผู้เล่นแต่ละทีมต่อแถววิ่งสลับกันเลือกรูปภาพเพื่อนำไปเติมในช่องว่างให้ครบห้าคำและต้องเป็นประโยคที่ถูกต้องทีมไหนเติมคำได้ถูกต้องและครบห้าคำได้ก่อนเป็นฝ่ายชนะ
ทราบกติกากันไปแล้วนะครับเรามาเช็คความพร้อมน้องๆกันดีกว่าครับน้องๆทุกคนพร้อมไหมครับ
ถ้าน้องๆพร้อมแล้วนะคะประจำที่กันได้เลยค่ะ
เลยครับ เริ่มครับเร็ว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  อะไรครับ เลยผ้าคิ้วห่อพ่อง ถูกต้องไวมาก โอ้โหเสียงเชียร์มากงอมืองอเท้าอ่า เร็ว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  เห็นกงจักรเป็นดอกบัว โอ้โห น้องๆเก่งและก็พลังเหลือล้นมากเลยนะครับอ๋อม
ค่ะ
เรามาสรุปคำแต่ละทีมกันดีกว่าครับฝั่งทีมสีชมพูได้ไปสี่คำ โอ้โหเก่งมากครับ ฝั่งทีมสีแดงได้ไปห้าคำ
น้องๆทั้งสองทีมเก่งกันมากๆนะคะทางรายการค่ะมอบผลิตภัณฑ์จากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนให้กับทั้งสองทีมไปเลยค่ะ
ฝนพรั่งให้เป็นเข็ม การใช้ความพยายามอย่างเต็มความสามารถเพื่อให้งานนั้นสำเร็จ
สุกเอาเผากิน ทำอะไรพอให้ผ่านไป ไม่มีความตั้งใจ ขาดความประณีตโดยสิ้นเชิง
สีซอให้ควายฟัง การสอนหรือแนะนำสิ่งต่างๆให้กับคนที่มีความรู้น้อย แต่ไม่ว่าจะสอนกี่ครั้งก็ยังไม่เข้าใจ หรือไม่ตั้งใจที่จะฟัง ไม่ยอมทำตาม ทำให้ผู้สอนนั้นเสียเวลาเปล่า
ผ้าคีริ้วห่อทอง คนที่มีฐานะดี แต่แต่งตัวซอมมาซ่อ ไม่คุยโตโอ้อวดว่าตนเองร่ำรวย
ยื่นหมูยื่นแมว การแลกเปลี่ยนสิ่งของหรือข้อตกลงกันในทันที โดยต่างฝ่ายต่างเป็นผู้ให้และผู้รับในเวลาเดียวกัน
งอมืองอเท้า คนขี้เกียจเฝ้ารอความช่วยเหลือจากผู้อื่น ไม่พยายามขวนขวายหางานทำ
ตัดหางปล่อยวัด เป็นการตัดขาดไม่สนใจไม่ยุ่งเกี่ยวใดๆทั้งสิ้น
เห็นกงจักรเป็นดอกบัว การเห็นผิดเป็นชอบ เห็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
ขวานผ่าซาก ลักษณะการพูดจาตรงเกินไป ผงผางไม่เกรงใจใคร พูดไม่ดูกาลเทศะ ไม่ใส่ใจคนฟังจะรู้สึกอย่างไร
มัดมือชก การบังคับหรือใช้วิธีการต่างๆ ให้อีกฝ่ายตกอยู่ในสถานะยอมจำนน ต้องยอมรับเงื่อนไข โดยไม่สามารถคัดค้าน หรือไม่สามารถต่อสู้ได้
คุณคิดว่าเด็กไทยรู้จักคำว่าซื่อสัตย์ไหม
ไม่ออกรู้จักครับ รู้จักครับ เออ รู้จักค่ะ
และความซื่อสัตย์คืออะไร
มีความอดทน ไม่โกหก แบบต้องบอกความจริงกับแบบทุกๆคนนะครับ
การทำความดีไม่โกงครับ
ไม่ไปขโมยของคนอื่น พูดจริงทำจริง
ไม่โกหกตัวเองครับ
ทำตามที่พูดไว้
ไม่หลอกลวงคนอื่นแล้วก็ไม่คิดทรยศค่ะ
กล้าพูดในสิ่งที่เราทำค่ะ ทำที่ตัวเองสัญญาไว้ค่ะ ห้ามนอกเพื่อแบบไม่หลอกคนแล้วแบบ พูดความจริง
เด็กไร้เดียงสายังรู้จักความซื่อสัตย์ แล้วผู้ใหญ่อย่างเราล่ะ ซื่อสัตย์เพื่อชาติ
การทำงานต้องมีเป้าหมาย การทำงานโดยไม่มีเป้าหมาย เหมือนคนที่ไม่มีจุดมุ่งหมายของชีวิต
ช่วงเมนูเด็กดี ได้เวลาเสิร์ฟความอร่อยให้น้องๆได้รับประทานกันกับช่วงเมนูเด็กดีจากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนค่ะ
เมนูของเราวันนี้บะหมี่ซื่อสัตย์ผัดเขียวหวานไก่ครับ
วัตถุดิบของเราก็พร้อมแล้วนะคะ เรามาลงมือทำอาหารกันเลยค่ะ
มาเลยครับ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะลวกเส้นบะหมี่ซื่อสัตย์ที่ไม่มีผงชูรสค่ะ ลวก สองถึงสาม นาทีเพื่อให้ได้เส้นที่เหนียวนุ่มน่ารับประทานค่ะ
ได้แล้วนะครับเส้นบะหมี่ซื่อสัตย์ที่ไม่มีผงชูรสหลังจากนั้นเราตั้งกระทะใส่น้ำมันมะพร้าวครับ และผัดพริกแกงเขียวหวานให้หอมครับ
ใส่เนื้อไก่ลงไปผัดให้สุกค่ะ ตามด้วยแครอทเพื่อเพิ่มสีสันและคุณค่าทางโภชนาการค่ะ
เราจะใส่เส้นบะหมี่ซื่อสัตย์ลงไปผัดเล็กน้อยปรุงรสด้วยน้ำปลาสูตรโซเดียมต่ำครับน้ำตาลอ้อย
ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่โหระพา พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ ปิดไฟและตักใส่จานที่เตรียมไว้
เพิ่มความอร่อยด้วยปลากระป๋องซื่อสัตย์ชิ้นโตๆปลากระป๋องที่เต็มไปด้วยวิตามินแร่ธาตุและแคลเซียมสูงครับ
เสร็จแล้วค่ะบะหมี่ซื่อสัตย์ผัดเขียวหวานไก่ของเราค่ะ งั้นเราไปเสิร์ฟความสุขให้กับน้องๆได้อิ่มอร่อยจากผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์กันเลยค่ะ น้องๆ คะบะหมี่ซื่อสัตย์ผัดเขียวหวานไก่อร่อยไหมคะ เราขอเติมเต็มความสุขให้กับน้องๆ โรงเรียนบ้านหาดในจังหวัดชุมพรที่เป็นทั้งเด็กดีเด็กเก่ง ด้วยการมอบผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์เยลลี่ลิเชตและอุปกรณ์กีฬาจากมอลเทนซึ่งเป็นอุปกรณ์กีฬาที่ใช้ในการแข่งขันระดับโลก เพื่อให้น้องๆ ได้สนุกและมีความสุขกับการออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง พร้อมถังขยะแยกประเภทให้กับน้องๆ ไปเลยค่ะ
และขอมอบเกียรติบัตรเพื่อแสดงว่าโรงเรียนแห่งนี้ส่งเสริมการปลูกฝังให้เยาวชนไทยเห็นคุณค่าของการทำความดีมีความซื่อสัตย์เพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมไทยครับ
โรงเรียนไหนนะคะที่มีน้องๆที่ทำความดีซื่อสัตย์แบบนี้ค่ะ ส่งเรื่องราวดีๆมาได้ที่ Facebook ซื่อสัตย์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ค่ะ รายการสหพัฒน์ให้น้องตอนยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ปี แปด สนับสนุนเด็กดีมีคุณธรรมมีความซื่อสัตย์เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆทุกคนได้ทำความดีกันต่อไปค่ะ
สัปดาห์หน้าสหพัฒน์ให้น้องจะไปมอบความสุขให้กับโรงเรียนไหนและได้พบเด็กดีในเรื่องอะไรติดตามชมกันให้ได้นะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราทุกคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เย้